สวัสดีค่ะ เวลาเราอยากให้กำลังใจใครสักคนด้วยความหวังดีอะค่ะ เคยไหมคะที่แบบคำพูดดีๆของเรา มันดันไปปิดกั้นความรู้สึกจริง ๆ ของเขาซะงั้น
อืม เป็นไปได้บ่อยเลยครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องที่เรียกว่า Toxic Positivity หรือเอ่อภาวะคิดบวกเป็นพิษกันค่ะ
ครับผม
เราก็จะดูจากบทความจากงานวิจัยแล้วก็มุมมองผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ที่เราพอจะหามาได้นะคะ
ครับ คือเจ้า Toxic Positivity เนี่ย มันคือการมองโลกในแง่ดีที่มัน เอ่อ สุดโต่งเกินไปอะครับ ชนิดที่ว่าปฏิเสธ กดทับอารมณ์ลบๆไปเลย ไม่ว่าของตัวเองหรือของคนอื่นที่เรากำลังคุยด้วย
อ๋อ
ซึ่งมันจะต่างจาก healthy positivity นะครับ คือการคิดบวกแบบสุขภาพดี อันนั้นเขาจะยอมรับความจริงทุกด้าน
ค่ะ
ทั้งสุขทุกข์สมดุลกันไป ไม่ได้ปฏิเสธว่าห้ามรู้สึกแย่
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาเพื่อนเศร้าๆมาแล้วเราไปบอก เอาน่าไม่เป็นไรหรอกคิดบวกสิ อะไรแบบนี้
ใช่ครับใช่
เขาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ความทุกข์ฉันมันไม่สำคัญเหรอ ไม่รับฟังกันเลย
ครับผมอืม
กับความสัมพันธ์ แล้วเราจะรับมือกับมันหรือมองมันให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ถ้าเริ่มที่ผลต่อสุขภาพจิตก่อนเลยนะ การพยายามบังคับตัวเองให้คิดบวกตลอดตลอดเนี่ย เออมันบั่นทอนสุขภาวะหรือ well-being ได้เลยนะครับ
เหรอคะ
ครับ มีงานวิจัยหนึ่งชี้เลยว่า การที่เราให้ค่าความสุขสูงมากๆ แบบต้องสุขเท่านั้น ห้ามทุกข์เลย ผลกลับกลายเป็นว่า ระดับความสุขโดยรวมของเราอะครับ มันลดลง
เอาจริงเหรอคะ
ครับ แถมยังเชื่อมโยงกับอาการซึมเศร้าได้อีกด้วย
โห ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยนะคะ มันเหมือนสวนทางกับที่เข้าใจกันเลยว่ายิ่งโฟกัสความสุขก็น่าจะยิ่งมีความสุขสิ
ใช่ครับ กลายเป็นกดดันตัวเองไป
แล้วแล้วการที่เรากดอารมณ์ลบๆไว้ไม่แสดงออกมา มันมีผลเสียอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ การเก็บกดอารมณ์ หรือที่เรียกว่า emotional suppression เนี่ย มันส่งผลทั้งกายถึงใจเลยครับ ความเครียดสะสม ภูมิคุ้มกันก็อาจจะอ่อนแอลงได้
อืม
และที่สำคัญนะ มันกระตุ้นความรู้สึกผิดลึกๆในใจด้วยแบบทำไมเรายังรู้สึกแย่อยู่อะทำไมไม่เข้มแข็งคิดบวกได้สักทีอะไรแบบนี้ครับ
โห ฟังดูหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วถ้าในแง่ความสัมพันธ์ล่ะคะ การสื่อสารมันจะเพี้ยนไปเลยไหม ถ้าเจอ Toxic Positivity บ่อย
ใช่เลยครับ มันทำให้การสื่อสารทางอารมณ์มันบิดเบี้ยวไปเลย คนที่ได้รับคำปลอบแบบนี้บ่อยๆ จะรู้สึกเหมือนถูกปัดตกความรู้สึกอะครับ
ๆ เหมือนเรื่องเราไม่สำคัญ
ครับ ประมาณนั้นเลย คำพูดที่เจอบ่อยๆ ก็ โอ๊ย อย่าคิดมากนะ คนอื่นลำบากกว่าเธอตั้งเยอะแยะ
อือหือ เจ็บเลยนะคะเนี่ย
ครับ มันกลายเป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้คนฟังรู้สึกแย่ไปอีก ว่าปัญหาตัวเองมันเล็กน้อย ไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้
พอเจอแบบนี้บ่อยๆ เข้า ความสัมพันธ์มันก็คงสั่นคลอนเนาะ เพราะไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าแสดงความเปราะบางจริง ๆ แล้วอะค่ะ
ถูกต้องครับ ขาดความไว้วางใจกันไปเลย บางทีอาจจะแย่ไปถึงขั้นยอมทนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเค
อย่างเช่น
ก็เช่น ยอมโดนเอาเปรียบที่ทำงาน เพื่อเพื่อรักษาบรรยากาศดีๆแบบปลอมๆเอาไว้ เหมือนมีบทความหนึ่งยกตัวอย่างพนักงานเจอปัญหาถูกเอาเปรียบ แต่พอไปปรึกษาก็ได้คำตอบแค่ว่า มองแง่ดีเข้าไว้
อ้าว แล้วปัญหาก็ไม่ถูกแก้สิคะ
ใช่ครับ ปัญหาก็สะสมไปเรื่อยๆ บรรยากาศในที่ทำงานก็เป็นพิษจริง
มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่อ่านเจอแล้วสะเทือนใจเหมือนกันค่ะ เป็นเคสของนักจิตบำบัดวิทนีย์กูดแมน
ๆ ครับ
เล่าถึงคุณแม่กับลูกสาวที่ป่วยระยะสุดท้าย คุณแม่ก็พยายามให้ลูกคิดบวกอย่างเดียวเลย เลี่ยงที่จะพูดถึงความกลัวความเศร้าจริงๆ
อืม
ผลคือทั้งคู่พลาดโอกาสที่จะได้สื่อสารความรู้สึกที่มันลึกซึ้งต่อกันในช่วงเวลาสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
โห ชัดเจนเลยนะครับ ว่าความหวังดีที่ผิดที่ผิดทางมันก็สร้างแผลได้เหมือนกัน
จริงค่ะ แล้วทีนี้เราจะรับมือกับเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันยังไงดีคะ เริ่มจากตัวเราเองก่อนเลย
ครับ อย่างแรกสุดเลยนะ คือการยอมรับทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับเราก่อนครับ
ยอมรับ
ครับ ไม่ต้องไปตัดสินว่า เฮ้ย รู้สึกเศร้ามันผิด รู้สึกโกรธมันไม่ดี ความรู้สึกพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เราอะครับ การยอมรับไม่ได้แปลว่าต้องจมอยู่กับมันนะ แค่รับรู้มันตามที่มันเป็น
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วถ้าเราต้องการกำลังใจหรืออยากระบายล่ะคะ
ก็ต้องกล้าเปิดใจระบายกับคนที่ไว้ใจได้จริง ๆ ครับ คนที่พร้อมจะฟังเราจริง
ฟังแบบไม่ตัดสิน ไม่รีบสอน
ๆ ใช่ครับ แล้วก็สำคัญมาก ๆ คือ การมีความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion คือดูแลตัวเอง ตอบสนองความต้องการจริง ๆ ของใจเรา ไม่ใช่ไปบังคับว่าต้องรู้สึกดีเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าเราเป็นฝ่ายให้กำลังใจคนอื่น เราต้องระวังอะไรบ้าง ไม่ให้เผลอไป toxic ใส่เขา
โอ้อันนี้สำคัญเลยครับ แทนที่เราจะรีบพูดว่าไม่เป็นไรสู้ๆ หรือเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ลองเริ่มจากการรับฟัง แล้วสะท้อนความรู้สึกเขากลับไปก่อน เช่นอืมฉันเข้าใจนะว่าเธอกำลังรู้สึกแย่เสียใจอยู่
อ๋อ เหมือนรับทราบความรู้สึกเขาก่อน
ใช่ครับ หรือบอกว่า เรื่องนี้ต้องหนักสำหรับเธอมากเลยนะ แค่นี้เขาก็รู้สึกดีขึ้นแล้วครับว่า มีคนเข้าใจ มีคนรับรู้ความรู้สึกเขาจริง ๆ
ดีจังค่ะ แล้วแนวคิดเรื่องมองโลกตามจริง หรือ realistic optimism ที่มีคนพูดถึง มันต่างจากการมองโลกในแง่ดีเฉยๆยังไงคะ
Realistic Optimism เนี่ยมันไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างสวยงามนะครับ แต่มันคือการมองสถานการณ์ตามจริง ยอมรับว่ามันมีปัญหา มีอุปสรรค มีความรู้สึกแย่ๆ เกิดขึ้นได้แหละ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีความหวัง มองหาความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหา หรือรับมือกับมัน โดยอยู่บนพื้นฐานของความจริง ไม่ใช่แค่ฝันฝันลมๆแล้งๆครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเลยค่ะ คือมีหวัง แต่ก็ไม่หลอกตัวเองเนอะ
ครับผม
แล้วถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งล่ะคะ ระดับองค์กรหรือสังคมโดยรวม พอจะทำอะไรได้บ้างไหมคะ ให้บรรยากาศ Toxic Positivity มันลดลง
ถ้าในองค์กรสิ่งสำคัญคือการสร้างวัฒนธรรมที่มัน เปิดอะครับ เปิดให้คนกล้าพูดถึงปัญหา ความกังวล ความรู้สึกไม่ดีได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตัดสิน
ค่ะ
ซึ่งต้องอาศัยผู้นำที่เห็นอกเห็นใจ หรือ empathetic leadership ผู้นำที่ฟังจริง ๆ เข้าใจมุมมองลูกน้อง แล้วตอบสนองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ปัดปัญหาด้วยคำพูดสวย
อืม ส่วนสื่อล่ะคะ มีบทบาทไหมคะ
ๆ มีครับ สื่อก็น่าจะนำเสนอเรื่องราวให้มันสมดุลขึ้น ไม่ใช่เน้นแต่ภาพความสำเร็จความสุขอย่างเดียว มันเหมือนไปสร้างแรงกดดันให้คนต้องดูดีมีความสุขตลอดเวลาครับ
จริงค่ะ สรุปแล้วเหมือนว่าหัวใจสำคัญของการให้กำลังใจที่ดีจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่การบอกให้คิดบวกเนาะ
ครับ
แต่คือการที่เราอยู่ตรงนั้น รับฟัง แล้วก็ยอมรับทุกความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ ไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบก็ตาม
ใช่เลยครับ การยอมรับอารมณ์ทุกด้านนี่แหละครับ คือพื้นฐานของสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันแข็งแรงจริง
เป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจให้กันนะคะ
ๆ ครับผม สุดท้ายนี้ผมก็อยากชวนคิดต่อนะครับว่า ถ้าสังคมเรามันเปิดใจยอมรับความจริงที่ว่า เออไม่เป็นไรนะ ที่จะรู้สึกไม่โอเค แล้วก็ให้พื้นที่กับความเปราะบางของคนเราได้มากขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เราจะสร้างการเชื่อมต่อที่มันจริงใจต่อกันมากขึ้น แล้วก็ลดความเป็นพิษจากการมองโลกในแง่ดีแบบผิดๆที่อาจจะเผลอทำร้ายกันโดยไม่รู้ตัวเนี้ยได้อย่างไรบ้างนะครับ